สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชีวิตและความศรัทธาของคนกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ Islam คนกลุ่มแรก ๆ เลยที่อยู่รอบตัวท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เรารู้จักกันในชื่อซอฮาบะห์นะครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ถึงความสำคัญแล้วก็เรื่องราวที่เป็นแบบอย่างของท่านเหล่านี้
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกว่า อะไรที่ทำให้พวกท่านมีความศรัทธาที่มันแข็งแกร่งขนาดนั้น ยอมเสียสละได้มากมาย แล้วก็ผูกพันกับท่านศาสดา แล้วก็ศาสนา Islam อย่างแน่นแฟ้นมากๆ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ กับการเผยแผ่ศาสนา Islam ในยุคต่อๆมา
ปูพื้นเลยว่าช่วง 23 ปีที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำงานเผยแผ่ศาสนาเนี่ยมันยากลำบากมากนะครับ และท่านก็ได้สร้างกลุ่มซอฮาบะห์ขึ้นมา แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่ท่านพูดในช่วงท้ายๆชีวิตที่บอกกับพวกเขาว่า ฉันอาจจะไม่ได้พบกับพวกท่านอีกแล้วหลังจากปีนี้
ฟังเราก็ใจหายนะคะ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณ
ใช่ครับ เหมือนว่าภารกิจกำลังจะถูกส่งต่อแล้ว
ถูกต้องค่ะ มันคือการเตรียมตัวเตรียมใจกันเลย และพอท่านศาสดาจากไปจริง ๆ เนี่ย กลุ่มซอฮาบะห์เหล่านี้แหละค่ะ คือผู้ที่รับช่วงต่อทันที เหมือนกับว่าเป็นมหาบุรุษโลกเวอร์ชัน2
เวอร์ชัน2 เลย
ใช่ค่ะ พวกเขาไม่ใช่ธรรมดา แต่มีศักยภาพสูงมาก พอที่จะแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่นี้ได้ แล้วก็นำ Islam ให้มันคงอยู่แล้วก็ขยายออกไปอีก
แต่ว่าการเป็นส่วนหนึ่งของคนกลุ่มแรก ๆ เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ บททดสอบที่พวกเขาเจอเนี่ยมันหนักหนาสาหัสจริง ๆ มีตัวอย่างที่แบบฟังแล้วสะเทือนใจมาก คือครอบครัวของท่านยาซีร์ โดยเฉพาะท่านหญิงสุมัยยะภรรยาของท่าน
ท่านหญิงสุมัยยะนี่คือสตรีคนแรกเลยนะคะ ที่พลีชีพในหนทางของ Islam
ครับผม พวกเขาถูกทรมานอย่างโหดร้ายมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ คือ พวกเขายังคงยืนหยัดได้ ท่านศาสดาเองก็ให้กำลังใจพวกท่านโดยตรงเลยนะคะ ท่านว่าอดทนไว้นะ ที่นัดพบของพวกท่านคือสวงสวรรค์
คำสัญญานี้ในศาสนา Islam นี้มันยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนแรงผลักดันที่สำคัญมากๆ มันให้ความหวัง แล้วก็ให้เป้าหมายที่มันอยู่เหนือความเจ็บปวดทางโลกไปเลย ทำให้พวกท่านมีกำลังใจที่จะอดทน อดทนต่อความทุกข์ยากแสนสาหัสเหล่านั้นได้
นอกจากเรื่องการทรมานทางร่างกายแล้วยังมีบททดสอบทางจิตใจที่มันก็หนักไม่แพ้กันเลย อย่างกรณีของท่านสะอาดบินอบีวะกอส
อ๋อค่ะ เรื่องคุณแม่
ใช่ครับที่คุณแม่ของท่านถึงกับขู่ว่าจะอดอาหารประท้วงจนตายเลยนะ ถ้าลูกชายไม่ยอมทิ้ง Islam การต้องเลือกระหว่างความกตัญญูต่อแม่ กับความศรัทธาในพระเจ้าเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่บีบคั้นหัวใจมากเลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่า ความผูกพันกับครอบครัวกับสังคมเดิมมันก็แรงกล้านะคะ แต่ว่าความศรัทธาในสัจธรรมที่พวกท่านพบเนี่ย มันแข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นอีก ท่านสะออดก็เลือกที่จะยืนหยัดใน Islam แม้ว่าจะเจ็บปวดก็ตาม เรื่องราวแบบนี้มันตอกย้ำเลยค่ะว่า การเข้ารับ Islam ของซอฮาบะห์มันไม่ใช่เรื่องผิวเผิน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่อ หรือว่าทำตามๆกันไป แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงจากข้างในเลย จากรากฐานความคิดจิตวิญญาณเลยค่ะ
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในใจ แต่แสดงออกมาให้เห็นชัดเจนเลยผ่านการกระทำการปฏิญาณตนเข้ารับ Islam ของซอฮาบะห์ไม่ได้กล่าวแค่ด้วยลิ้น อันนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
ยากลำบาก ยอมเสียสละความสุขสบาย หรือแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องแล้วก็เผยแผ่สิ่งที่พวกท่านยึดมั่น
อือหือ
นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมหลังจากท่านศาสดาจากไปแค่ไม่กี่สิบปีเอง Islam ถึงขยายตัวไปได้เร็วมาก
ครับ
มันเกิดจากพลังของความศรัทธาที่ส่งต่อผ่านการกระทำของคนกลุ่มนี้นี่เองค่ะ
มีตัวอย่างที่ชัดๆ เรื่องการอุทิศตนแบบนี้ไหมครับ
มีค่ะ อย่างเรื่องของท่านคอเลตบินวาลีดที่เป็นผู้นำทัพคนสำคัญ สารที่ท่านส่งไปถึงชาวเปอร์เซีย มีใจความประมาณว่า ท่านนำทัพของกลุ่มคนที่รักความตายยิ่งกว่าที่พวกท่านรักชีวิต
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ
ใช่ค่ะ คำพูดนี้มันสะท้อนทัศนคติที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มันไม่ใช่การบ้าคลั่งหรือว่าอยากตายนะ พวกเขาไม่กลัว ไม่หวั่นเกรงต่ออำนาจหรือความตายในสนามรบเลยค่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ นอกจากเรื่องความศรัทธา การเสียสละ การอุทิศตนแล้ว อีกมิติหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ความรัก ความผูกพันที่พวกเขามีต่อท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขอความสันติและพรจงมีแด่ท่านนะครับ คือมีเรื่องเล่าว่าซอฮาบะห์บางท่านถึงกับกังวลว่า แม้จะได้เข้าสวรรค์ไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดหรือไม่ได้เห็นหน้าท่านศาสดาเหมือนตอนอยู่บนโลกนี้อีก
ความผูกพันนี้มันลึกซึ้งมากจริง ๆ นะคะ ขนาดว่าสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ยังตอบสนองต่อท่านได้เลย มีเรื่องเล่าที่ดังมากๆ เรื่องต้นอินทผลัมที่ท่านศาสดาเคยใช้พิงเวลาแสดงธรรมอะค่ะ
อ๋อครับ
พอมีการสร้างมิมบัตหรือว่าแท่นแสดงธรรมอันใหม่ขึ้นมา ท่านก็เปลี่ยนไปยืนบนนั้นแทน ปรากฏว่าต้นอินทผลัมต้นเดิมอะค่ะ ส่งเสียงร้องไห้สะอื้นออกมาเลย
จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ จนท่านศาสดาต้องลงไปปลอบเรื่องนี้ อาจจะฟังดูเหลือเชื่อนะคะ แต่มันสะท้อนถึงบารมีแล้วก็ความรักที่มันแผ่กระจายไปถึงทุกสิ่งรอบๆตัวท่านจริง ๆ
สรุปจากการคุยกันวันนี้ ดูเหมือนว่าซอฮาบะห์นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มคนธรรมดานะครับ แต่เป็นกลุ่มคนที่แบบว่าถูกหล่อหลอมด้วยสถานการณ์พิเศษ ได้รับการอบรมโดยตรงจากท่านศาสดาทำให้พวกท่านมีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากๆ ทั้งความศรัทธาที่แน่วแน่ การเสียสละที่ยิ่งใหญ่ และก็ความรักอันบริสุทธิ์ ต่อผู้นำและก็แนวทาง
ใช่ค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่สำคัญมากๆที่ทำให้ Islam เติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้
ครับ
ถ้าเราต้องการความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม การศึกษาชีวประวัติแล้วก็แบบอย่างของคนรุ่นก่อน ที่มีคุณธรรม มีความสำเร็จสูงส่งอย่างซอฮาบะห์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น
อืม
ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่า ในยุคสมัยของเราที่มันเต็มไปด้วยความซับซ้อน สิ่งเร้าต่างๆ เนี่ย มีบทเรียนอะไรจากความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอนเลย แล้วก็การอุทิศตนอย่างหมดหัวใจของพวกท่าน ที่เราพอจะเอามาปรับใช้เป็นเข็มทิศนำทางชีวิตเราได้บ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยครับ
ค่ะ นี่อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องกลับไปขบคิดกันต่อนะคะ